ใครมีเหรียญต่างประเทศโบราณนะครับ คุณต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ เพราะว่าเหรียญต่างประเทศบางเหรียญนั้นนะครับ อาจจะทำให้คุณนะครับ รวยหลักหมื่นยันหลักแสนกันเลยทีเดียวครับ สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับ ผมพุทธพัฒน์ศรีดาเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ทุกท่านนะครับได้รู้จักกับเหรียญที่หายากมากๆนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ เหรียญนกเม็กซิโกนี้บอกเลยว่าในประเทศไทยนั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะหาเจออยู่เรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญของต่างประเทศ เนื่องจากในสมัยโบราณนั้นนะครับ เวลาเขาค้าขายกันนะครับ เขาก็จะเอาเหรียญที่เป็นเนื้อเงินมาค้าขาย และในประเทศไทยนั้นนะครับ สยามในอดีตก็เป็นศูนย์กลางการค้านะครับ ระหว่างโลกตะวันตกและโลกตะวันออกมาเจอกันอยู่ที่นี่นะครับ เราก็เลยมีเหรียญที่นะเป็นเหรียญต่างประเทศเยอะแยะมากมายมากนะครับ เหรียญโบราณ เหรียญจีน เหรียญญี่ปุ่น เหรียญสเปน เหรียญเม็กซิโกเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้นะครับเราจะพุ่งไปที่เหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ซึ่งมีความพิเศษแบบสุดๆกันเลยครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
เหรียญนกเม็กซิโกซึ่งเป็นเหรียญที่ได้มีการใช้ติดต่อค้าขายกับทางสยามเมื่อประมาณร้อยกว่าปีก่อนนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นการติดต่อค้าขายระหว่างประเทศจะต้องผ่านหลวงเท่านั้น จะค้าขายกับประชาชนโดยตรงก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งเหรียญนกเม็กซิโกจะทำมาจากเนื้อเงินนะครับ มีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบหก กรัมกว่าๆ มีทั้งเหรียญที่ไม่มีการตอกตราและเหรียญที่มีการตอกตรามงกุฎและก็ตราพระแสงจักรลงไปด้วยนะครับ เหรียญที่มีการตอกตรามงกุฎและพระแสงจักรนักสะสมหลายคนเชื่อว่าได้เคยเข้าไปอยู่ในคลังในตำนานเงินถุงแดงของไทยนั่นเองครับ ซึ่งเป็นเงินส่วนหนึ่งที่ใช้ไถ่ประเทศในสมัยนั้น ราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสภาพ วี เอฟ หรือสภาพทั่วไปนะครับ มีราคาประเมินสูงถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทถึง สองแสน บาท และเหรียญสภาพ อี เอฟ มีสภาพที่ดีขึ้นมาหน่อย มีราคาประเมินเหรียญหนึ่งนะประมาณ สามแสน ถึง สามแสนห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับราคาประเมินนี้นะครับเป็นราคาประเมินที่ต่างประเทศเขาทำไว้นะครับ แต่ในการประมูลครั้งล่าสุดนะครับเหรียญเม็กซิโกที่มีการตอกตาลงไปได้เข้าประมูลที่ต่างประเทศ ซึ่งมีการประเมินสภาพไว้เพียงแค่ วี เอฟ สามสิบ เท่านั้น โดยเป็นสภาพที่ไม่ได้ดูดีอะไรเลยครับ มีร่องรอยและคราบดำนะครับ แต่จบประมูลไปด้วยราคาถึง เจ็ดพันแปดร้อย ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยประมาณ สองแส นเจ็ดหมื่นสามพัน บาท จากที่มีการประเมินราคาคร่าวๆเหรียญนี้นะครับจะอยู่ราวๆประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์ถึง เจ็ดพัน ดอลลาร์เท่านั้นครับ ซึ่งถ้าเหรียญนี้มีสภาพประเมินที่ดีกว่านี้นะครับเชื่อว่าราคาอาจจะสูงกว่าเหรียญละ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทแน่นอนครับแต่คุณรู้ไหมครับต่างประเทศเล่นกันแรงนะครับในไทยนั้นเหรียญเม็กซิโกได้เข้าประมูลนะครับเมื่องานประมูลที่ผ่านมาตอนต้นเดือนธันวาคมในประเทศไทยสองเหรียญนะครับซึ่งเหรียญสภาพ เอ็กซ์ เอฟ สี่สิบห้า เริ่มต้นประมูลที่ ห้าหมื่น บาทและจบประมูลเพียงแค่ เก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นครับแล้วสภาพ เอ็กซ์ เอฟ Detail เริ่มต้นประมูลที่ ห้าหมื่น บาทเช่นกันครับแต่จบประมูลที่ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนี้นะครับนะการใส่เกรดบนเหรียญนั้นนะเขาจะดูที่สภาพของเหรียญครับบางทีต้องบอกเลยว่าสภาพเหรียญเนี่ยอาจไม่สวยนะเมื่อสภาพเหรียญไม่สวยปุ๊บเกรดที่ออกมานะครับก็อาจจะได้น้อยแต่ถ้าเป็นคนไทยเขาจะดูกันที่ตราจักรและตรามงกุฎถ้าตราจักรและตรามงกุฎชัดแต่สภาพเหรียญไม่สวย ก็มีราคาสูงได้เช่นกันครับใครมีแบบนี้นะสังเกตดีๆบอกเลยว่ารุ่นนี้มีปลอมค่อนข้างที่จะเยอะมากครับซึ่งมันก็จะมีวิธีดูอยู่เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงส่วนใหญ่นักสะสมก็มักจะเก็บในรูปแบบที่มีการ grading แล้วนะครับแล้วนะครับนะบางทีนะครับนะถ้าไม่ได้มีการ grading เนี่ยแล้วดูตาเปล่าแล้วดูแล้วว่าไม่ชอบนะบางทีนะครับนะนักสะสมเขาก็ไม่กล้าเล่นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าปลอมง่ายและมีราคาค่อนข้างที่จะสูงครับใครมีเหรียญแบบนี้นะครับสามารถส่งประเมินกับเราได้นะครับให้เราตีราคาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับฝากด้วยนะครับเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นร้านปาหนันหลอกให้ท่านทำใบรับรองใบรับประกันเราไม่มีนโยบายนะนะครับอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับใครที่ชื่นชอบเหรียญหายากเหรียญต่างประเทศนะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ